และต่างคนต่างรักชาติต่างคนต่างเสียสละ เมืองไทยของเราจะเจริญรุ่งเรืองขอให้รักชาติไทยยิ่งกว่ารัก สิ่งอื่นใดทั้งหมด เราจะทุกข์จะจนมากน้อยขอให้ทุกข์จนอยู่ในกรอบแห่ง ชาติไทยของเราที่มีความสมบูรณ์พูนผลหรือตั้งตัวได้ นี่เป็นสำคัญ เราจะรับทานน้ำปลาก็ตามอยู่ใน เมืองไทยของเราซึ่งเป็นเมืองสมบูรณ์พูนผลซึ่งเป็นเหมือนกับร่มโพร่มไทรเราอยู่ได้สบาย ถ้าหากว่าเมืองไทยได้ล่มจมได้เสียเราจะอยู่จะกินจะรับทานอะไรก็ตามไม่มีความหมายฉะนั้นหาความศักดิ์ศรีดีงามไม่ได้ขอให้พากันรักชาติสงวนศักดิ์ศรีของชาติไทยของเราอย่าให้เขามาชี้หน้าได้เมืองไทยของเรามีหน้าทุกคนทุกคนถูกคนเมืองนอกเขามาดูถูกเหยียดหยามชี้หน้าเหล่านี้มันเสียเกียรติของเมืองไทยเรามากทีเดียว